คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ตัวเองหัวร้อนง่ายแล้วก็ขี้โมโหง่ายมาก บางครั้งก็เผลอพูดหรือทำอะไรออกไป แล้วก็มานั่งเสียใจทีหลัง จริงๆแล้วความโกรธไม่ใช่ปัญหา แต่การปล่อยให้มันควบคุมเราต่างหาก ที่ทำให้ตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างเหนื่อยใจ วันนี้ Soft Soul Space เลยอยากจะชวนคุณมาฟังเสียงสั่งจิตที่จะช่วยปรับใจคุณให้สงบ ค่อยๆแก้นิสัยขี้โมโห และสร้างความใจเย็นในทุกสถานการณ์ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ วันนี้ฉันจะใจเย็นกับทุกเรื่อง ไม่ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะหายใจลึกๆ และรับมือกับมันอย่างมั่นคง วันนี้ฉันเลือกความสงบมากกว่าความโกรธ ฉันเลือกความเข้าใจมากกว่าการตอบโต้ ฉันรู้ว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือโอกาสให้ฉันได้ใช้สติ ฉันจะฟังให้มาก พูดให้น้อย และฉันจะใช้หัวใจของฉันนำทางฉันไปอย่างอ่อนโยน แม้จะมีเรื่องไม่คาดคิด แต่ฉันจะหายใจเข้าอย่างลึก และหายใจออก พร้อมปล่อยความตึงเครียดไป วันนี้ฉันจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง และฉันจะมอบความอ่อนโยนนี้ให้กับคนรอบข้างด้วย ทุกลมหายใจของฉันจะพาฉันกลับมาสู่ความสงบ และพาฉันรับมือกับทุกสิ่งด้วยหัวใจที่มั่นคง ฉันใจเย็นเสมอ ฉันควบคุมอารมณ์ได้ ฉันรับมือได้กับทุกสถานการณ์ ฉันหายใจลึกๆและปล่อยวาง ฉันตอบสนองด้วยสติไม่ใช่อารมณ์ ฉันเปิดใจฟังมากกว่าตัดสิน ฉันยิ้มได้แม้ในวันที่ยากลำบาก ฉันเลือกที่จะไม่โกรธ ฉันเลือกที่จะไม่เก็บสิ่งเล็กๆมาเป็นเรื่องใหญ่ ฉันให้พื้นที่หัวใจได้พักผ่อน ฉันปล่อยให้ทุกอย่างเบาบางลง ฉันใช้คำพูดที่อ่อนโยน ฉันรักษาพลังของตัวเอง ฉันยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ ฉันโฟกัสแค่ในสิ่งที่ฉันทำได้ ฉันใจเย็นเหมือนน้ำที่ไหลอย่างสงบ ไม่มีสิ่งใดเร่งให้ฉันรีบไหล ฉันปล่อยให้ทุกอย่างเคลื่อนไหวไปตามจังหวะของมัน ฉันนิ่งสงบเหมือนภูเขาที่มั่นคง แม้ลมแรงพัดผ่าน ฉันก็ยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ ฉันแข็งแรงไม่หวั่นไหวต่อสิ่งรอบข้าง ฉันรับมือมันได้อย่างสวยงาม เหมือนแม่น้ำที่โอบรับทุกหยดฝน เหมือนภูเขาที่โอบฟ้ากับดินไว้ด้วยกัน ฉันเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเอง ฉันเป็นที่พึ่งให้หัวใจของฉันเอง วันนี้ ฉันจะไม่ให้คำพูดหรือการกระทำของใคร มากำหนดความสงบในใจของฉัน ฉันจะรักษาหัวใจให้อบอุ่น และให้ความอ่อนโยนชนะทุกสถานการณ์ ทุกลมหายใจเข้า ฉันรู้สึกมั่นคง ทุกลมหายใจออก ฉันปล่อยความโกรธออกไป ฉันเลือกความสงบเสมอ เพราะนั่นคือพลังของฉัน วันนี้ ฉันคือคนที่ใจเย็นที่สุด แม้โลกภายนอกจะวุ่นวาย หัวใจของฉันก็ยังคงนิ่ง และงดงาม ทุกอย่างที่เข้ามาในวันนี้ ฉันจะรับมือด้วยรอยยิ้ม และหัวใจที่สงบเสมอ ฉันมองทุกเรื่องอย่างอ่อนโยน ฉันฟังทุกคำอย่างเข้าใจ ฉันตอบสนองทุกเหตุการณ์ด้วยความสงบ และฉันรักษาพลังใจของฉันไว้เสมอ ฉันรู้ว่าฉันควบคุมทุกอย่างไม่ได้ แต่ฉันควบคุมการตอบสนองของฉันได้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ฉันมั่นคง หัวใจฉันเหมือนผิวน้ำที่นิ่งสงบ แม้ลมแรงพัดผ่าน คลื่นก็ยังคงเบา ฉันเป็นเหมือนภูเขาที่ตั้งตระหง่าน ไม่หวั่นไหวต่อเสียงรอบข้าง ฉันใจเย็น ฉันมั่นคง ฉันอ่อนโยน ฉันรับมือได้ ฉันสงบเสมอ อีกครั้งนะคะ ฉันใจเย็น ฉันมั่นคง ฉันอ่อนโยน ฉันรับมือได้ ฉันสงบเสมอ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเบาๆ ตอนนี้ คุณได้ฝึกใจให้สงบ คุณได้เลือกที่จะควบคุมอารมณ์ แทนที่จะปล่อยให้มันควบคุมคุณ คุณได้มอบของขวัญชิ้นสำคัญให้ตัวเองในวันนี้ นั่นคือ ความใจเย็น และทุกครั้งที่คุณหายใจเข้าออกอย่างมีสติ คุณกำลังฝึกหัวใจให้แข็งแรงขึ้นทีละนิด คุณกำลังเปลี่ยนแปลงด้วยความอ่อนโยน วันนี้ คุณจะใจเย็นและรับมือได้กับทุกสถานการณ์ ไม่ใช่เพราะคุณต้องเก่งกว่าใคร แต่เพราะคุณเลือกที่จะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยอารมณ์อีกต่อไป ขอบคุณที่ให้ Soft Soul Space ได้เป็นพื้นที่เล็กๆสำหรับพาคุณกลับมาหาตัวเอง เราหวังว่าที่นี่จะเป็นมุมสงบในวันที่โลกวุ่นวาย เราขอเป็นพลังใจในวันที่คุณต้องการพักจากทุกอย่าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณใจเบาสบาย แล้วก็ได้ค้นพบว่า คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ใจเย็นมากๆได้เช่นกัน